สวัสดีค่ะ มาดูในส่วนของการสร้าง Oxford ID และการเข้าใช้งานโปรแกรม Oxford Online Skills Program นะคะก็สิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนที่เราจะเข้าเว็บ Oxford Learn ก็คือนี่ตามนี้เลย Full name Full name คืออะไร คือชื่อที่เราจะใช้ในโปรแกรมนะคะ 5 หลักหน้านี่คือสิ่งที่เราต้องใส่ทุกคนเนาะ มันคืออะไร 601 คือห้อง6/1 นะคะ ถ้าเราม1/13 เราก็ใส่ 113 ตามด้วยเลขที่นะคะ 60140 ก็คือเลขที่ 40 ของห้อง6/1 เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูเลขที่ 1 ม1/1 หนูก็จะเป็น 101 แล้วก็ 01 ใช่ไหมโอเคนะคะ ตรงนี้ 5 หลักนี่จำเป็นมาก แล้วก็เพราะว่าเวลาครูเรียงคะแนนเนี่ย มันจะได้แยกห้องกันได้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันปนกันไปหมดนะ แล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลของเราภาษาอังกฤษนะคะ จากนั้นอีเมล อีเมลของเราก็ใส่อีเมลของเราเนี่ยแหละ รหัสผ่าน รหัสผ่านคืออะไรก็รหัสผ่านเขาเอา6หลักขึ้นไปนะคะ ให้มีทั้งตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่เนาะ access code คือต่อมา access code เนาะคือโค้ดที่เราจะใช้เข้าเรียนนะคะ ใช้ได้หนึ่งครั้งแค่นั้นก็มันจะอยู่หลังชื่อของเราในใบรายชื่อเนาะของใครของมันห้ามไปใช้ของเพื่อนนะคะ แล้วก็ joining code คืออะไร joining code นี่คือโค้ดสำหรับเข้าห้องเรียนนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว S S ก็คือ student เนาะ อันเนี้ยคุณครูผู้สอนจะเอาให้เราเองนะคะ joining code ตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเว็บไซต์กันเลย ที่หน้าแรกของเว็บนะคะ ให้เราเข้าที่ oxfordlearn.com นะคะ oxfordlearn.com ตามนี้นะ โอเค มันก็จะมาหน้าให้ล็อกอินนะคะอัตโนมัติ สิ่งที่เราจะทำก็คือเข้าตรงนี้นะคะ create your Oxford ID ข้างล่างนี้ เพราะเรายังไม่มี username เนาะ full name เมื่อกี้เราเตรียมมาแล้วนี่ full name เพราะฉะนั้นเราก็ ถ้าเราพิมพ์ไว้เราก็ก๊อปวางได้เลยนะคะ หรือถ้าเราจะมาพิมพ์ในนี้ก็ได้เนาะ username คืออะไร username เขาบอกว่าเนี่ย please enter your email address เพราะฉะนั้น username ก็คือ email address ของเราเนาะ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะเกิดปัญหาใดๆไหมอ่ะนะคะ password คืออะไร เราก็ใส่ password ไป ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ strong มาก โอเค confirm password อีกรอบ ถ้าไม่แน่ใจก็กดลูกตานี่ดูนะคะ country country ก็เลือก Thailand Time zone เขาให้มันอยู่แล้ว Bangkok ก็ตามนั้น Security question คือคำถามที่เราจะใช้เวลาเราลืมข้อมูลเราเองอย่างเงี้ยเนาะ ก็เราก็เลือกคำถามอะไรก็ได้ แต่ก็จำคำตอบไว้ด้วยแล้วกันเผื่อเราต้องใช้นะคะ รถสีอะไรแล้วกัน blue แล้วก็ข้างล่าง terms and conditions ตรงนี้ให้เลือกแค่ I accept ตัวบนก็พอนะคะ ติ๊กถูกแค่อันเดียว I accept the terms แค่นั้น แล้วก็กด create my account เลย โอเค เพราะฉะนั้นพอเรา create account เรียบร้อยแล้วมันจะมาหน้านี้นะคะ ให้เราจำข้อมูลของเราเนาะ นี่คือ username ของเรานะ password ของเรานะ มันจะส่งอีเมลไปที่เมลของเราด้วยนะคะ เราลองเช็คเมลดูได้เนาะ welcome สักอย่างเนี่ยแหละ แล้วกด continue เลย continue เสร็จแล้วมันจะโผล่มาหน้านี้ ก็คือมันจะล็อกอินให้เราอัตโนมัตินะคะ มีสังเกตข้างบนมันจะมี sign out ตรงนี้เนาะ แล้วก็ทางนี้จะมี welcome นี่ไงชื่อของเรามาละ welcome ใครก็ว่าไปเนาะ ให้เราเข้าตรงนี้ก่อน access content สีม่วงนี่นะคะ สีชมพู สีม่วง continue มันก็จะมาหน้านี้ เด้งมาหน้านี้เนาะ ตรงเนี้ยมันบอกว่าให้ enter your access code เมื่อกี้ access code ของเราคืออะไรที่เราเตรียมไว้ เราก็ก๊อปมาวางเลย อุ้ยก๊อปวางเกินนะคะก๊อปวางเสร็จ I accept the terms เช็คถูกตรงนี้ เสร็จแล้วก็ continue จากนั้นมันก็จะถามต่อว่า อ๋อ มันจะโชว์ตรงนี้ก่อนว่า level ของเราคือ level อะไร ถ้าอย่างม.6 เนี่ยเป็น B1 บวกเนาะ ของเรามอื่นก็จะเป็น level ตามระดับชั้นของเรานะคะ เราก็เช็คว่า อ๋อ ถูกต้อง จากนั้นก็ joining code ค่ะ ตรงนี้ที่เราได้มาจากคุณครู S ขึ้นต้นด้วย S นะ เราก็ใส่ไปได้เลย จากนั้นเราก็กด continue ฝั่งขวานี่ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะคะ self study นี่ไม่ใช่เรานะ เพราะเราจะเรียนตรงนี้ continue เลยนะคะ continue เลย แล้วมันจะมาหน้านี้ถามว่าเราจะใช้ user ID ใหม่ไหม ไม่ต้อง เพราะเราจะใช้ชื่อเรา full name ของเรา continue นะคะ ก็มันก็บอกรายละเอียดหลายรอบหน่อย มันก็จะบอกว่า B1 นะ academic bundle 1 นะ โอเค เรียบร้อย เพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นหน้าคอร์สของเรามานะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือของม.6 เนาะ ก็จะเป็น B1 ห้องที่เรียนก็จะมีห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 7 ห้อง 8 นะคะ ข้างหลังนี่คือตัวเลขห้องที่เรียนกับเรานะคะ อันนี้คือชื่อคุณครูเนาะ สังเกตว่ามันจะขึ้นมา3อันเลย แต่ว่าอันที่เราเรียนได้คืออันที่เป็น academic ตัวเดียวนะคะ academic ตัวเดียว เราลองคลิกเข้าไปดู นี่ลักษณะนี้คือเราเรียนได้นะคะ เราก็ go to content ได้เลย ไปลองศึกษาโปรแกรมดูได้นะคะ ฝั่งซ้ายมือ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียน reading listening speaking writing นะ มี 4 skill 4 ทักษะเลยนะคะ ย้อนกลับไปก่อน ย้อนกลับมาก่อน โอเค แล้ว 2 อันข้างล่างนี้เรียนได้ไหมที่เป็น bundle 1 bundle 2 ลองคลิกเข้าไปดู นี่เรียนไม่ได้ เพราะว่ามันจะให้เราใส่ access code อีกรอบ อันนี้คือเราไม่มีสิทธิ์เรียนนะคะ แต่ว่าคุณครูเนี่ยเอามาสอนได้เนาะสองอันเนี้ยคุณครูมีคุณครูสอนได้ แต่ว่าอันที่เราใช้เรียนคืออันนี้ academic ตัวเดียวนะคะ ตัวแรกเนาะ จบแล้วในส่วนของการ create Oxford ID แล้วก็การเข้าเรียนนะคะในวิชาของเรา ขอบคุณค่ะต่อไปมาดูในส่วนของการเข้าเรียนนะคะ เราจะเข้าที่คอร์สของเราเนาะ Academic นะคะ ตรงนี้จะเป็นเลเวลของเราเนาะ แล้วเราก็ go to content ได้เลย โอเค ฝั่ง ถ้าเรามาถึงมันจะขึ้นหน้านี้ก่อน course overview ก่อน course overview ก็เราจะดูก็ได้ลักษณะภาพรวมของคอร์สเรานะคะ แล้วก็มันจะแนะนำการใช้งานของโปรแกรมนี้เนาะ คร่าวๆที่เราจะได้ใช้คือมาดูฝั่งซ้ายมือนะคะ Content ก็คือสารบัญใช่ไหม สารบัญมีอะไรบ้าง ก็จะมี mapping มี scope sequence ว่าภาพรวมเราจะได้เรียนอะไรบ้างเนาะ มี reading 3 เรื่อง มี listening 3 เรื่อง มี speaking 3 writing 3 เพราะฉะนั้นทุก skill จะมี 3 เรื่อง 3 หัวข้อนะคะ แล้วแต่ว่าคุณครูจะให้เราเรียนแบบยังไง ฟังพูดอ่านเขียน หรือว่าฟังให้หมดแล้วก็พูดให้หมด แล้วแต่คุณครูแต่ละท่านนะคะ ถ้าเราจะเข้าเรียน reading ใช่ไหม เราก็มาเข้าฝั่งซ้ายมือนี่ก็ได้ มันจะมี reading เอาเรื่องแรกก่อนแล้วกัน consumer trend ใช่ไหมคะ consumer trend เราก็จะเห็นมันจะมี engage explore task 1 task 2 แล้วก็ reflect นะคะ สมมุติเราเข้าตรงนี้ใช่ไหม engage คือมันจะแนะนำคล้ายๆนำเข้าสู่บทเรียนนั่นแหละ engage เนาะ อันนี้เป็นของม.6 นะ อันนี้ reading ม.6 นะคะ ก็จะมีนี่คร่าวๆ น่าสนใจมากเลย เสร็จแล้วเราก็กดต่อไป explore แล้ว มันจะเลื่อนมาต่อไปได้เลย เมนูฝั่งนี้เล่นได้หมดเลยนะคะ เราลองเล่นโปรแกรมได้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือ ลากไปใส่ได้เนาะ ลากไปใส่ให้ถูกต้องนะคะ ตรงนี้ background information เนี่ยคือข้อมูลพื้นฐานหรือว่าเนื้อหาที่เราควรจะรู้เนาะ อย่างการจะอ่านเรื่องนี้หนูต้องรู้เรื่อง linking word ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีกรอบเล็กๆขึ้นมานะคะ มันจะมีกรอบเล็กๆขึ้นมา แต่ครูไม่แน่ใจว่าที่จอเราเห็นไหมตอนนี้ แต่เราคลิกได้นะคะ Your note your note ก็คุณครูอาจจะใส่โน้ตอะไรตรงนี้ หรือเราอาจจะโน้ตอะไรตรงนี้ก็ได้ add new note ใช้ได้หมดเลยเนาะ ข้างล่างมี try again มี reset มี submit submit คือส่ง ส่งแล้วเนี่ย ถ้าทำผิดทำยังไง ทำผิดแล้วมันทำใหม่ได้ มันมี try again ได้นะคะ ทำผิดทำใหม่ได้เนาะ จนกว่าจะได้คะแนนเต็มนะคะ แล้วก็ตรงนี้ขวามือข้างบนนี่เป็นเครื่องหมายขยาย view content in new window ก็คือขยาย เปิดในหน้าต่างใหม่ เปิด content ก็คือเปิดอันนี้แหละในหน้าต่างใหม่เนาะ แต่มันจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ หรือบางคนอาจจะเห็นว่ามันไม่ได้ใหญ่ขึ้นเลยค่ะ <laughs> ตามนั้น แล้วก็สิ่งที่เราใช้ได้อีกคือตรงนี้ Resource นี่มี Dictionary ให้นะคะ ถ้าเราเข้า Dictionary ตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะมี pop up เป็น Dictionary ขึ้นมานะคะ ของ Oxford Learner เนาะ มาที่ task 1นะคะ ทุกครั้งที่เราได้ทำอย่าลืมดูตรง background information สักหน่อยนะว่ามันเขาให้เราศึกษาเรื่องอะไรหรือเราควรรู้เรื่องอะไรก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราจะออกยังไง ก็มาที่ตรงนี้มุมบนนี่นะคะ แล้วเราก็กด exit course เลย ออกจาก course มันก็จะโผล่มาหน้านี้เหมือนเดิม มาหน้าแรกของเราแล้วก็ sign out ซะ ออก เรียบร้อย